ดอกเบี้ยที่แท้จริง นะครับ หรือวิธี effective yield อัตราผลตอบแทนที่แท้จริงนะครับ วิธีนี้ก็คือมองนะครับปรับในเรื่องของผลตอบแทนของตัวตราสารหนี้เนี่ยให้เป็นผลตอบแทนตามท้องตลาดนะครับ โดยใช้ amortize ส่วนตัวส่วนเกินและส่วนต่ำเนี่ยมาปรับดอกเบี้ยด้วยอัตราดอกเบี้ยตามท้องตลาดนะครับลองดูตัวอย่างนะครับ ตัวอย่างเนี่ย ก็เป็นตัวอย่างเดิมก็คือบริษัทเนี่ยลงทุนนะครับในหุ้นกู้ 12%มูลค่า face value เนี่ยคือ 20,000 ตัวนี้คือ face value ใช่ไหม 20,000 นะครับ ครบกำหนดไถ่ถอนวันที่ 1 มกราคมปี x 3อายุก็คือ 3 ปี อันนี้ลงทุนปี x 0นะครับ อัตราดอกเบี้ยท้องตลาดเนี่ย 6% นะครับ บริษัทตัวนี้เวลาจะลงเขาถามคำถามคือ เราจะลงทุนในตราสารหนี้ฉบับนี้ด้วยมูลค่ายุติธรรมเท่ากับกี่บาท ก็คือหา fair value ของ หุ้นกู้นั่นเอง ว่าควรจะเป็นเท่าไหร่ นะครับ คือเห็นได้ว่าเขาไม่ได้บอกว่าราคาเท่าไหร่เขาบอกว่า face อ่ะ20,000ให้ผลตอบแทน 12%แต่ท้องตลาดให้ผลตอบแทนอยู่ 6%คำถามของเขาคือ ถ้าเราจะลงทุนในตราสารหนี้ฉบับเนี้ยเราจะยอมยินดีที่จะจ่ายเงินด้วยราคามูลค่ายุติธรรมกี่บาท ซึ่งมูลค่ายุติธรรมของตราสารหนี้ก็คือมูลค่าปัจจุบันของมันนั่นเองนะครับอ่ะวิธีการทำยังไงทำเหมือน ตั๋วเงินใช่ไหม นะครับทำเหมือนตั๋วเงิน เราก็ใช้ตาราง ตัว time value factor ก็มีในหนังสือนี่แหละในหนังสือท้ายเล่มมีใช่ไหมครับจำได้นะ จำกันได้อย่างดีนะครับ อันนี้อาจารย์ก็มาให้ตัดมาบางส่วนนะครับ ก็คือตารางบนก็จะเป็นเงินเข้าแต่ละงวดไม่เท่ากัน อาจารย์เคยบอกวิธีสังเกตแล้วใช่ไหมว่าดูยังไงดูจากตัวเลขว่า ส่วนใหญ่จะเลข0จุดนำหน้าทั้งหมด ดูในตารางนะครับ ทั้งตารางเนี่ยตารางบนเนี่ยจะ0จุดอะไรก็ไม่รู้นั่นแหะแสดงว่าเงินงวดไม่เท่ากัน แต่ถ้าเป็นเงินงวดเท่ากันสังเกตตารางก็คือจะมีตัวเลขอยู่ข้างหน้า เช่น 1 3 4อะไรเนี่ยเยอะแยะเลย ยกเว้นบรรทัดแรกที่เป็น0จุดอยู่นะครับ พอหลังจากนั้นเนี่ยจะมีตัวเลขนี่คือวิธีการสังเกตตารางครับว่าตารางเนี้ยเป็นเงินงวดเท่าหรือไม่เท่าสำหรับ present value อย่าไปเรียนวิชาการเงินธุรกิจจะเจอแบบเนี้ย แล้วคุณเปิดตารางอาจารย์เวลาการเงินธุรกิจอาจารย์ก็ใช้คุณมา4ตารางเลย มี present value มี future value เรื่องนี้ไอ้ present เนี่ยมันก็มี 2 ตาราง future ก็มี 2 ตาราง เวลาเราดูหัวตารางก่อนว่าเป็น present หรือ future value ถูกไหมครับ ถ้าเรารู้ว่านี่คือ present value ก็ดูได้ครับ สังเกตว่าอะไรเงินเข้าเท่ากับไม่เท่า บางทีนักศึกษาจะสับสนเวลาใช้ตารางเหมือนกันว่า ต้องมานั่งจำอะว่าอันไหนคือเท่ากับไม่เท่า วิธีการสังเกตดูแบบนี้เลยนะครับวิธีสังเกตได้อ่ะเดี๋ยวเรากลับมาใช้ตารางตัวนี้นะครับ มาดูวิธีการทำก็คือ นะครับ จากตัวอย่างเมื่อกี้นี้เราบอกว่าเงินเนี่ยตัว หุ้นกู้เนี่ยมูลค่า 20,000 ให้ดอกเบี้ย 12%แสดงว่า ตัวหุ้นตัวนี้จ่ายดอกเบี้ยเป็นเงินสดเท่าไหร่ครับก็คือ 20,000 คูณด้วย 12% จ่ายปีเท่าไหร่ครับ 2,400 บาทถูกไหม อันนี้คือดอกเบี้ย interest int แสดงว่าถ้าเราถือหุ้นกู้ฉบับนี้ทุกๆสิ้นปีเราจะได้ดอกเบี้ยปีละ 2,400 2,400 แล้วก็ 2,400 จนถึงวันไถ่ถอนและไถ่ถอนได้เงินสดกลับคืนมาเท่าไหร่ครับ 20,000 นะครับกลับมาอีก 20,000 นะครับ ฉะนั้นเราก็ทำการเลยครับย้อนค่ามันออกมา ถูกไหมครับโดยการเปิดตาราง present value อันนี้อาจารย์เปิดตารางเป็นยังไงครับเงินเข้าไม่เท่ากันคือเปิดทีละค่าทำไมไม่จริงๆบอกอาจารย์นี่มันเท่ากันไม่ใช่นี่ก็เท่ากันนี่ก็เท่ากัน มีก้อนนี้ก้อนเดียวที่ไม่เท่ากัน มันเปิดได้2วิธีเดี๋ยวเราเปิดวิธีนี้ก่อนคือแบบไม่เท่ากันคือเปิดทีละค่านะครับอ่ะนักศึกษาเราไปดูเปิดยังไงก็ไม่เปิดด้วยผลตอบแทนของตลาดถูกไหมครับคืออัตราร้อยละ6ตัวเงินให้ดอกเบี้ยร้อยละ12แต่ตลาดให้ร้อยละ6ถูกไหมครับฉะนั้นเราไปเปิดที่ค่า i เท่ากับ 6% n เท่ากับ1ก็เปิดถัดมาปี2ก็ i 6% n เท่ากับ2ปี3 i 6% n เท่ากับ3เราก็ไปดูครับ อ่ะลองดูอยู่ตรงไหน 6% n เท่ากับ1ถูกไหมครับ 0.943 n เท่ากับ 2 0.8 890 แล้วก็ n เท่ากับ3คือ โทษที นะครับ 0.840 อันนี้ที่เราเปิดตาราง นะครับก็เปิดมาในหนังสือแล้วครับแต่อาจารย์ตัดออกมาให้ดู นะครับเราก็ใช้ตรงนี้นะครับไปใส่ในการคำนวณ นะครับเท่าไหร่ล่ะ 0.943 อันนี้ 0.890 แล้วก็ 0.840 ก็จับคูณเลยครับคูณคูณคูณ 2,400 คูณ 0.943 ก็ได้ 2,263 บาทอันนี้อาจารย์ปัดเศษนะครับแล้วก็ 2,400 คูณด้วย 0.89 ได้ 2,136 แล้วก็ 24,000 โทษที 22,400 คูณกับ 0.84 นะครับได้ 18,816 จับบวกกันนะครับก็จะได้มูลค่าปัจจุบันของตั๋วก็คือเป็นมูลค่ายุติธรรมของมันนั่นเองนะครับฉะนั้นบริษัทจะต้องซื้อตั๋วฉบับนี้ด้วยจำนวนเงินเท่านี้นะครับ 23,215 บาท นี่คือเงินเป็นมูลค่ายุติธรรมที่จะซื้อขายกันนะครับ อันนี้ตารางแบบที่1นี่แบบที่1คือเปิดแบบด้วยตารางเงินเข้าไม่เท่ากัน แบบที่1คำตอบเหมือนกันจะเปิดแบบไหนก็เหมือนกันแล้วแต่นะครับเดี๋ยวอีกแบบหนึ่งจะเปิดแบบเงินเข้าเท่ากัน นะครับเข้าเท่ากันตัวหนึ่งอีกตัวหนึ่งก็ไม่เท่ากันนะครับ นี่เปิด3ก้อน โอเคนะครับ ถัดมาดูแบบที่2ครับการเปิด เหมือนทบทวนเลยเนาะเหมือนเราเรียนตอนตั๋วเงิน แบบเดียวกันแหละเหมือนกันเลยแล้วก็ความรู้ตรงนี้เอาเก็บไปใช้ในอีกหลายๆวิชา ต้องใช้ครับเพราะว่าบัญชีของเราตอนนี้บัญชีมันเป็นเรื่องของการทำเป็น fair value หมดแล้วทุกอย่างจะ มีทั้ง present value ทั้งตัว fair value ของตามภาษาอะไรกันแล้วแต่ present value เนี่ยต้องใช้อยู่ที่ไปเรียนวิชาการเงินธุรกิจก็ต้องใช้ตรงนี้ฉะนั้น เด็กบัญชีเวลาไปเรียนการธุรกิจก็เลยได้เปรียบครับเวลาคะแนนออกมาก็คือทิ้งชาวบ้านเขาไปเยอะอะ ทิ้งชาวบ้านเขาเยอะหมายความว่าไง อ่ะ อีกแบบหนึ่งเปิดแบบเงินเข้าเท่ากันนักศึกษาสังเกตว่าเงินก้อนนี้มันเท่ากันเห็นไหม เราสามารถเปิดก้อนเดียวได้แต่จะต้องเปิดตารางที่2คือเงินเข้าเท่ากันและไอ้ก้อนนี้ไม่เท่าคนอื่นเขาก็แยกออกมาต่างหาก เงินเข้าเท่ากันแบบทุกๆปีต้องเข้าเท่ากัน นะครับก็ไปเปิดตาราง PVIFA นะครับ คือตารางที่2 I เท่ากับ 6% N เท่ากับ 3 แล้วอีกอันนึงต้องไปเปิดที่ PV เฉยๆคือตารางแรกนะครับเพราะว่าเงินตัวก้อนนี้ไม่เข้าคนอื่นเขา I เท่ากับ 6% N เท่ากับ3อ่ะกลับไปดูตาราง I เท่ากับ 6% N เท่ากับ 3 ก็คือตัวนี้เปิดตัวนี้ค่าหนึ่ง เดี๋ยวเราใช้ตัวนี้ค่าหนึ่ง นะครับ กับตัวนี้อีกค่าหนึ่ง ถูกไหม ตัวที่เป็น 2,400 เนี่ยมันเข้าเท่ากันทุกปีก็ต้องใช้ตารางที่2นะครับ 6% N เท่ากับ 3 คือ 2.673 นะครับแล้วก็สำหรับ 20,000 เปิดแยกครับนะครับเปิดตารางบนครับ 6% เท่ากับI เท่ากับ 6% N เท่ากับ 3 ได้ 0.84 อ่ะลองไปใส่ในรูปวาดเมื่อกี้นี้นะครับเราก็จะได้ อันแรกคือ 2.673 อีกตัวหนึ่งเหมือนเมื่อกี้เลย 0.840 จับคูณนะครับแต่นี้ตัวนี้จับคูณตัวเดียวนะครับคือ 2,400 ไม่ต้องจับคูณ 2,400 3 ครั้งนะครับตัวเดียวจบเลยนะครับก็ได้ 6,415 ส่วนอีกตัวหนึ่งได้ 16,800 จับบวกกันได้ 23,215 อันนี้ก็คำตอบเหมือนกันครับวิธีที่2คำตอบมาก็เหมือนกัน